PUBG New State เปิดให้บริการทั้งบน App Store และ Play Store ในวันที่ 11 พฤศจิกายนนี้ พูดไปงั้นอ่ะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเนื้อหาในคลิปนี้เลย แล้ววันนี้เราก็มากันคนเดียวอีกแล้ว
Match found.
อ้าวว่าเจอด่าน Haven ให้ตายเถิด แน่นอนแล้วครับผม auto pick อยู่แล้ว Raze <laughs> เจอ Haven นี่ไม่ได้แล้วนะมุมมันดี ถือว่าเป็นการปลดปล่อยแล้วกัน โอ้โหเลน่า มันออกมาเก็บลูกอมนะไอ้ hello world เอาไป บอมมี่น้อยเนี่ยตั้งชื่อโอ้โหซ้ายก็มาเลยเนี่ยใจเย็น
Reloading.
เซอร์ไพรส์เข้าไปเต็มๆหัว ไปเลยน้องแท็กเตอร์ เช็คให้ทีนะ ขอบคุณสำหรับปืนนะครับผม ไปเลยไปเลยบุกไวเลยบุกไวเลย เฮ้ยเดี๋ยวขอบคุณมาก โอ้โหโอ้โหอะไรวะเนี่ยโดนยิงตายในช็อตแบบนี้มันใช่เราเหรอเนี่ย โอ้โห จบละ ต้องแก้มือต้องแก้มือ มีดักไหมจ้ามีดักเฮ้ยโอ้โหเดี๋ยวโอ้โหทำไมไม่เห็นนะตะกี้เนี่ย โอ้โหปล่อยน้องแท็กเตอร์ฟรีเลยระเบิดลง มาแล้วจ้า บอกเลยว่าโผล่หน้ามาคือ surprise motherfucker แน่นอน Fight I got him Come on เฮ้ย ฮัลโหล โอ้ไม่โดน จบไปเลยมันล่า I find him on site Hello โอ้โหไม่ตายด้วย เพื่อน เรน่าไปปาตาเช็คอยู่โอ้โหมีการบวกกันอย่างดุเดือดมากเนี่ยส่งน้องแท็กเตอร์เข้าไป มันวาง smoke แบบนี้ไปอ่ะอันนี้ เจออยู่ตรงนี้ <laughs> จะดักกันอย่างนั้นหรอมันเป็นไปไม่ได้นะระเบิดลง เอ้ยเดี๋ยว เรน่า เจ้ามาถึงตรงนี้ได้เยี่ยงไรเมื่อกี้นี้ โอ๊ย หมด
One enemy remaining.
ยังดีนะที่แม่น สวยมันต้องแบบนี้ดิเพื่อนร่วมทีมอ่ะโธ่ มาต้องซ้ำครับต้องซ้ำ เมื่อเราบุกทะลวงได้เราต้องซ้ำ เอาจนกว่ามันจะหาวิธีการตั้งรับได้ มา smoke ที่เดิมอีกแล้ว คิดว่าไง แต่น้องแท็กรถเราหาไม่เจอแต่
Last player standing.
What the fuck เหลือกูคนเดียวอีกแล้วโอ้โหแล้ว
Spike down A.
บักกี้ โอ้โหนัดแรกภาพโอเคเมื่อเข้าตรงนั้นไม่ได้แล้วแล้วก็เปลี่ยนจุดแค่นั้นเองแหละ <laughs> จะได้ถือ Vandal ด้วย เฮ้ยโอ้โห ใจเย็นๆนะอย่ามาวัดเลยเลยเลย thank you bro ไปเลยน้องแท็กเตอร์ มาครับเพื่อนๆอุ้ยโอ้โห มุมซ้ายมีหนึ่ง ให้ตายเถิด มันยิงช็อคติดตัวเองด้วยปะละ เฮ้ยโอ้โห ทะลุ smoke ได้ตัวหนึ่ง งั้นต้องเจอนี่หน่อยแล้วเอ้ยแลกมาได้ตัว fighting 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 มาทีม สวยอย่างนั้นแหละตรง B จะมีคนดักไหมนะตรง B จะมีคนมา โอ้โหไม่มีว่ะแต่มัน wall แบบ ปิดกั้นไว้เลยยอมให้เล่นเลยใช่ไหม เอาน้องแท็กเตอร์ไปก่อน <laughs> เป็นตัวตายตัวแทนหุ้ยมีตัวข้างในตัวนึง <laughs> งั้นกูอ้อมละครับไม่ได้รับสัญญาณชีพอยู่แถวนี้เลยแต่เพื่อนเราตายไปเรียบร้อยโอ้ my god
One enemy remaining.
สวยเลยนะ เอ๊ะเฮ้ยเสียงเท้าเสียงเท้า ได้เวลาสนุกกันแล้วสิ Surprise bro <laughs> ถ้าเกิดมันเป็นเราบ้างเราก็คงจะมีอาการแบบเดียวกัน <laughs> โดนแทงหลังเข้าไปนึกว่าเล่น Dead by Daylight ให้ตายเถิดอุ้ยเพื่อนจะบอก โอ้โห เปิดเอาอย่างนี้เลยเหรอเพื่อนใจเย็นก่อนนะ โคตรดุเดือดนะวันนี้อุ้ยโอ้โห ใจเย็นนะพ่อหนุ่มจองมาสวนกันอย่างนี้เลยเหรอคำเตือนคำเตือน Raze ที่เก่งที่สุดในเอ้าเดี๋ยว โอ้โห เราโลนิดเดียวก็ฮิวให้เลยเหรอเพื่อนผมว่ามันต้องอยู่มุมนั้นว่ะ ผมเจอนี่ไง จะมาเล่นแย่กับพี่อย่างนั้นเหรอเป็นไปไม่ได้มาเลยน้องแท็กเตอร์น้อย มาครับฝั่งนี้ไม่น่ามีนะ แต่ว่าไปเช็คหน่อยก็ไม่เสียหายพบบุคคลปริศนากำลังเจาะ wall อยู่ <laughs> อุ้ยเฮ้ยนี่ไงนี่ไงเจอ
ผมต้องการให้โจมตีด้านหน้าผม
โอ้โหไม่ตาย โอ้โห
Enemy remaining.
fighting fighting สู้มันเพื่อน อย่างนั้นแหละ จริงไม่ควรเล่นนะแต่ว่าอยากเล่นอะทำไมอุ้ยนี่ไง มีสัตว์ตะละลูลูขึ้นมาฮัลโหลเร็วโอ้โห นี่ timing มันดีจัดๆเอ้ยเอาไปอีกหนึ่งเด้หุ้ยเดี๋ยว เพื่อนเราเอา spike ไปทิ้ง
Down mid.
ไม่นะ <laughs> ไม่นะ มาเดี๋ยวเราจัดการเองจำไว้นะครับเพื่อนๆที่เล่นใหม่ทั้งหลายเวลาวาง spike จุด C ให้วางตรงนี้นะในด่าน Haven น่ะโอเคนะท่านแน่อุ้ยโอ้โหตัวสุดท้ายพอดีอย่างนี้เราต้องขยี้กันซะหน่อย <laughs> มา โอ้ไม่ได้ kill แต่ได้ความสะใจสุดยอดกันมากๆเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โห เสียดายอย่างนี้แหละมันคือข้อเสียของคนที่มัวแต่พูดไม่มีคำว่า keep focus เลย <laughs> เงียบว่ะเฮ้ยแต่ทำไมโอเมนมา smoke มาเงี้ย มัน warp มาหรือเปล่าวะ ไม่แน่ใจ แต่ว่าข้างในเพกราสนี่เต็มเลยนะครัชเพื่อนเบาๆสุดท้ายทฤษฎี มันก็เป็นจริงมึงเจอกูโอ้โหหลบมุมไปแล้ว
Spike down C.
ไม่ทัน โอ้โห โอ้โหอย่างน้อยได้ตัวหนึ่งโอ้ nice my friend เอาอีกตัว
Last player standing. Enemy remaining.
สวยเพื่อนมาขอลองสักครั้งเถิดมุม C เนี่ยมันแคบนะแต่ว่าโอ้โหนั่นไง มันโอ้ยบอกแล้วมันไม่น่าเล่นโทษด่านก็ไม่ได้เราเอง แหละที่ไม่โอ้สวย
Spike down C. Last player standing.
เอ้ What the fuck เลยนะ นี่เรากำลังเห็นอะไรอยู่อย่างนั้นเหรอ โอเคมาสลับฝั่งกันที่เรียบร้อยสำหรับคนที่ดูมาจนถึงวินาทีนี้นั้น
Switching sides.
สุดยอดมากเลยนะใจทำด้วยอะไรเนี่ยฮะโอ้โหฝากกดไลค์ให้กันด้วยนะสักคนละทีสองทีสองทีไม่ได้หรอกต้องทีเดียวนะ อุ้ยสี่เต็มเลยเหมือนเล่นเกมไวแล้ว มันบุกทะลวงจัดๆครับมาเด็กเข้ามาเลยโถมกันเข้ามา อุ้ย มันมาจริงมารับคำท้ามันรับคำท้าสวยสามแล้วขออีกตัวเถิด ขออย่างน้อยสักสี่อ่ะ pistol round ขอเท่ๆหน่อย
Get spike, spike, they spike here.
อะไรวะ โอ้โห มาผลจากที่เราประหยัดมาได้ตั้งหลาย win นะครับเซตนี้แหละคือ the best ของ
Oh my god, what the hell?
Raze แล้ว มันมา เฮ้ยสรุปไปไหนเนี่ยสุดยอดศาสตร์แห่งการสแกนหลอกสรุปมันไปไหนเนี่ยนี่ไงเพื่อนโอ้โหจะวิ่งไปไหนเอามาช่วยกันก่อน เจอกู สวยจัดเอานี่ไงโอ้โหหาตัวแทบไม่เจอ อุ้ยมันมี Vandal ใช่ไหมน่ะ
Spike down A.
โอ้โห เรียบร้อยมันรู้ทัน นี่ใจเย็นเพื่อนๆอย่าเพิ่งไปแจกกัน กันไว้ก็พอ
Oh my god.
อุ้ย spike planted
Oh
เฮ้ย โดนตีกลับอย่างหนักหน่วงครับช็อตนี้ คิดว่าไง หลับไปหนึ่ง
Last
ไม่น่าทันแล้ว
my god.
ต้องปล่อยผ่านว่ะ win นี้ เย้ยเสียงสแกนแฟตมาเต็มที่ See everybody bro มันมาแน่ มันมาแน่
The team always
Có tí dân ai, có tí dân ai, có tí dân.
เฮ้ย คนไทยปะวะโอเมนอะ
Okay, I'm not good at.
มา โอ้โห rotate หรือเปล่า อุ้ยแต่เสียงยังอยู่นะเว้ย เรายังไว้ใจอะไรไม่ได้ครับช็อตนี้ นี่ไง <laughs> ยังมียิงเช็คมาอยู่อะถึงตัวจะตายจะใจอุ้ยเจอฮัลโหลเวอร์โอ้โห headshot เลยเหรอ ปืนนี้มันเด้งขึ้น
Spike down, attacker spawn.
หัวดีนะถ้าแบบ คุมดีๆนะ <laughs> ความพ่ายแพ้ไม่ใช่สิ่งที่น่าอับอาย แต่ว่า
Okay. Okay.
rotate เหรอ ไม่ ฉันยังเห็นมันอยู่ตรงนี้นะนาย
Last player standing.
เฮ้ย last player แล้วเราจะไหวได้เยี่ยงไร
They going in. They go.
อุ้ยมัน warp
B B.
All right.
มันกำลังวางครับผู้ชมครับช็อตนี้วาง
Spike planted.
surprise bro อุ้ยโอ้โหมึงตามกันมาติดๆเลยนะ
Nice.
<laughs> มึงให้เวลากูคิดบ้าง มาเอ้ยมาซ้ายวะเจอจวกหน้าเข้าไปเลยเป็นโอ้โห
What the fuck they talking, no?
Mẹ.
sorry bro ไม่น่าเล่นท่ายากเลยกู ก่อนจะจากกันไปในวันนี้นะครับไม่ได้พูดปิดคลิปมานานนานขอปิดคลิปแบบคลาสสิกก็แล้วกันนะ มาทบความอะไรวะ ทบ what the fuck ลิ้นพันกันไปหมดแล้ว มาทบทวนความจำกันสักหน่อย เออโอเค พูดได้แล้วคำปิดท้ายคลิปวิดีโอของเราจะมีเพียงแค่ 2 คำเพียงเท่านั้นก็คือ Have a nice day see you around นะครับ บุยบุย <laughs> อยากได้คอมแรงๆสักเครื่องจุงเบย